สวัสดีครับพี่น้อง มาพอกันอีกแล้ว วันนี้อยู่บ้านครับผม
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ว่าท่านไปหน้า
โอ้
เอ้า
แตกเบิด
กินยัง กินขนมบ่นี่ หัว แม่เป็นว่าท่านมัดผมให้ป้าขนมยังถังแตก แซ่บจ้ะขนมถังแตก
เจ้ากินต้องกินหลายๆจ้ะ
ถังแตกเนี่ย
เอาก็มืด
เอา มืดอยู่บ่ เอามืดมืดจังซี่ล่ะ
ตาหน่อยบ่สำบายพี่น้อง
ปวดท้อง
เมื่อคืนพามาหาหมอ
พามาหาหมอคลินิก
หมอกับปิด
หมอปิดก็เลยเอา
อะไรแม่เอาให้
ซื้อยาไปกิน เจ็บท้อง สงสัยกินข้าวบ่ตรงเวลา
สิ ได้ กระเพาะเราเป็นแผลให้ได้บุมันกินหยังลงไปน้อยๆเราก็เจ็บ
มันแสบแต่มันก็จุกแหมสงสัยกระเพาะแต่ว่ามันก็ดีขึ้นแล้วพอเมื่อคืน
อย่าไปอย่าไป
พอเมื่อคืนสังเกตอาการเจ้าของก็ดีขึ้นแล้วพี่น้องเพราะว่าถ้าธรรมดามันสิ ยามมื้อเช้ามันสิปวดอย่างแห้งเลย แล้วมันก็สิ
กินข้าวบ่ตรงเวลา
แล้วมันก็สิผะอืดผะอมแหมอืม
แล้วเราอัน กินเผ็ดนำ
กินเผ็ดนำ กินเบียร์นำ
ก็เลยว่าช่วงนี้ให้งด
แพรว่าก็เลยบอกให้งดอ่าเบียร์งด งดเผ็ดคงสิ เบาๆลงเนาะแต่เบียร์เหล้าก็งดไป เพราะว่ากระเพาะเราบ่ดี ถึงบ่มีเงินซื้อพร้อมล่ะฮะ <laughs> นั่นนี่นะ เออชอบใจ เออเก่งเก
ดูเนี่ยตบมือ่
งเก่งเหรอพ่อเก่งเหรอ
อ่ะตบมือให้พ่อ
พ่อเก่งเหรอ พ่อเก่งเหรอลูก โอ้ยทางนี้ชัดกว่าทางนี้ชัดกว่า อ่ะ หันมาทางนี้ชัดกว่า อ่ะนี่ โอ้ชัดกว่าเลยโอ้เสื้อผ้าพี่เน่ทำไมเยอะจัง ฮะ ซักหรือยังเนี่ย
ยัง
อืมกิน ใหม่ๆกินใหม่ยังมีเลยเนี่ยโอ้โห แม่จ๋าซื้อให้เหรอ สามมื้อเป็นขี้เป็ดเจ็ดมื้อเป็นขี้ไก่ อย่าไปนะมา
อ่ะลูกอ่ะ ลูก
แสบท้องพี่น้องแสบท้องแห้ง แต่ว่าก็คอยทุเลาลงแล้วเมื่อเช้าก็ แพ่ว่าก็ซื้อข้าวต้มมาให้แต่เช้าๆ อืม
เอ
เออทุจ้า
จ้าจ้าสวย
จ้าสวยๆวันนี้หวยออกอะไร หนึ่ง ไหนเสียงซิมซี่บ่เอ้า
ๆหวยออกอะไรบอกแม่จ๋าสิ
หวยออกอะไรเร็วหวยออกอะไร
หวยออกอะไรคะ
พี่เน่หวยออกอะไร
แม่จ๋าจะถูกหวยไหมแม่จ๋าจะถูกรางวัลที่หนึ่งไหมวันนี้
หวยออกอะไร
นะแม่จ๋าจะถูกลอตเตอรี่ไหม ถูกไหมคะ
หวยออกอะไร ฮูฮูฮู ฮูฮูฮู หวยออกอะไร ไหน พ่อถามว่าหวยออกอะไร หวยออกอะไรนะ งาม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 นั่น ฮะ
ทำอะไรอ่ะ ขอหวยไม่ได้ขอ ขอหวยหน่อย ขอหวยหน่อยเอาเอาแป้งมาทาขอหวยหน่อยสิเนี่ย
อืม
เอาแป้งมาทาขอหวยหน่อย
แล้วเบิ่งเอาพี่น้อง เออแล้วคนถามว่าตาหน่อยเฮ็ดงานอีหยังครับผมตาหน่อยก็
ขอหวย
ขายปูขายปลานี่แหละครับผมย่ำก็ขายซอยแพรว่าตั้งเทียกับงานหลักงานหลักๆของตาหน่อยเลยกะ งานหลักๆของตาหน่อยกะรายได้ส่วนหนึ่งก็มาจาก YouTube ครับผมรายได้อีกอย่างหนึ่งก็มาจากขายของเนาะ รายได้เฮาก็มาทั้งสองทาง ขายของก็ส่วนหนึ่ง ขายปูขายปลาขายไส้กรอก อืม แล้วก็
น้ำบ้านก็ขายด้วยพี่น้อง
อืม
บ่แม่นละ
น้ำบ้านก็ขายครับผม
บ่แม่นว่าเขาขายแต่ใน ออนไลน์ด้วยพี่น้องเขาขายน้ำบ้าน
ขายน้ำบ้านเขาเจ้าสั่งเขาก็เฮ็ดให้อืม
ก็จะ แม่นไปส่ง มันก็พอได้ขาย
น้ำรถแมคโครแมคโครแต่หน่อยก็ไปส่งเด้เพิ่นกินแล้วเพิ่นติดใจน้ำรถแมคโครขุดเอ่อสาขุดนั่นอืมรายได้ส่วนหนึ่งมาจาก YouTube อ่ะอ้าวบอกง่ายๆกับพ่อได้ ซื้อกับข้าวกับน้ำเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าได้ครับผมรายได้ส่วนหนึ่งอีกรายได้ส่วนหนึ่งก็ มาจากการขายของ ขายบ่ว่าสิขายของออนไลน์อืมขายปลาส้มทางออนไลน์ก็ขายได้ครับผมก็พอขายได้ช่วงนี้ก็คือว่าเนาะมันก็เงียบเหงา ทุกๆอย่างเนาะก็บ่ได้โทษผู้ใดดอกเพราะว่าภาวะจั่งซี้เนาะเขาเจ้าก็เก็บเงินไปเที่ยวสงกงสงกรานต์อาจสิเดือนนี้เราอาจสิ เอ่อขายบ่ค่อยดี บอกง่ายๆก็มันก็เป็นช่วงที่ เราขายดีเนาะ เออ
ช่วงใดเราขายดีเราก็เก็บไว้
ครับผมก็
มันก็มีช่วงขายดีขายบ่ดีแล้วพี่น้อง
อืมมันก็ มันก็มีความสุขอีกอย่างครับผม ถามว่ารายได้จาก YouTube อ่า มันหลายบ่มันก็บ่ถึงกับหลายครับผมแต่ว่ามันก็สามารถจะซื้อกับข้าวกับน้ำมาเฮ็ดกินมาเฮ็ดอยากให้พี่ให้น้องเบิ่งได้ครับผมแต่ละเดือนก็ ลางเดือนแต่น้อยก็ได้ สามสี่พันนี่ล่ะครับผมมันก็บ่ได้ถึงขนาดนั้นบ่ได้ถึง มันก็มีรายได้ครับผมก็ถือว่ามีรายได้เนาะแต่ว่าขายของก็เราก็ขาย
อืม
ขายของก็ขายทางออนไลน์จั่ง
อร่อยจังเลย
จั่งลูกค้า LINE แพรวาหายจั่งซี้ลูกค้าโอนเงินมาแล้ว พี่แม่ตาเด้อพี่แม่ตาถ้าพี่แม่ตาได้เบิ่งก็
อืม
ติดต่อมาหาแพรวา
พี่เมตตา
เดี๋ยวตาหน่อยสิถิ้มรายละเอียดเบอร์เอ่อ LINE ใหม่
จ้า
ไอ ดี LINE ใหม่แล้วก็เบอร์ถ้าจั่งซั้นก็โทรมาหาเบอร์ตาหน่อยก็ได้ LINE มันก็สิขึ้นครับผม
จ้าเพราะว่า
พี่แม่ตาติดต่อมาแหน่
พี่พี่เมต พี่เมตตาเราส่งไปให้พ่อเราเห็นไหมจ้ะ
อืมเพราะว่าที่อยู่
นี่ที่อยู่มันอยู่ในไลน์อันเก่า มันเขา
ครับ
ค้นหาเขาเบิ่งบ่ได้เห็นไหมจ้ะ ก็ให้พี่เมตตาติดต่อมาหาแพรแหน่เด้อจ้ะแพรอัน เงินพี่เข้าตั้งแต่วันที่สามสิบแล้วแล้วของมันอยากขอที่อยู่ใหม่สิแหมจ้ะ เพราะว่าอันไลน์อันเก่ามันเข้าบ่ได้แล้วจ้ะ ก็ ลูกค้าก็ติด ที่ที่ลูกค้าเก่าๆลูกค้าเก่าๆก็หายเบิด
แต่หน่อยสิขึ้นแต่แต่หน่อยสิขึ้น แต่หน่อยสิขึ้นเบอร์ไว้ใต้คลิปครับผมกับ LINE ใหม่แพรวาเนาะผู้ใดอยากได้ปลาส้มเนี่ยแดดเดียวหมูแดดเดียว ปลาร้าสับ เนาะก็สามารถสั่งได้ไส้กรอกหมู ก็สามารถสั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ
จั่งมื้อวานมื้อวานมื้อก่อนนี่ก็ ที่เราบอก LINE ไปก็ลูกค้าเก่าก็ add มาสั่ง
อืม
สั่งของ
ครับผม
ลูกค้าเก่าก็ add มาสั่งของ มันก็สุดวิสัยเนาะพี่น้องมันเข้าบ่ได้ นี่ละตัวดีเนี่ย ตัวการเล่นโทรศัพท์เนี่ย
โอเคนะพี่น้องเนาะก็สรุป
จ้ะ
มาฟังว่า ถึงตาหน่อยบ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานก็เฮ็ดอยู่แต่ว่าลางคนก็อาจสิบ่รู้ว่ามันคืองานมันคืออันนั้นคือกันเนาะนะก็บอกพี่บอกน้องเล่าพี่เล่าน้องไว้เนาะอันใดผิดพลาดประการใดครับเว้าอันใดบ่สุภาพแต่บ่ถูกใจก็ขออภัยไว้นำครับผมไปก่อนสวัสดีครับ